ชัดแล้ว มาตรา 33 มาตรา 39 มาตรา 40 สรุปวันโอนเงินเยียวยาล่าสุด ครบจบทุกมาตรา กลุ่มนี้มาตรา 40 รับทีเดียว 10,000 บาท ครับสวัสดีครับวันนี้ก็วันที่ 14 กันยายน 2564 นะครับช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับก็มีข่าวดีเกี่ยวกับเงินเยียวยานะครับสรุปวันโอนเงินเยียวยาล่าสุดนะครับครบจบทุกมาตรานะครับมีข่าวดีด้วยนะครับสำหรับมาตรา 40 กลุ่มนี้นะครับรับรวดเดียว 10,000 บาทนะครับเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ครับในส่วนของวันที่ 20 ถึง 21 กันยายน 2564 นะครับจะมีการโอนเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับหรือม.40 ในพื้นที่ 16 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับนั่นหมายความว่า พื้นที่ที่เขาประกาศทีหลังนะครับประกอบไปด้วยนครราชสีมาระยองราชบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีลพบุรีเพชรบูรณ์ประจวบคีรีขันธ์ปราจีนบุรีเพชรบุรีตากอ่างทองนครนายกสมุทรสงครามและสิงห์บุรีนะครับกลุ่มที่สมัครขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับระหว่างวันที่ 4 จนถึง 24 สิงหาคม 64 นี้กลุ่มนี้นะครับรอโอนเงินวันที่ 20 ถึง 21 กันยายน 2564 นี้นะครับขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ ในส่วนของวันที่ 21 กันยายน 2564 นะครับจะมีการโอนเงินเยียวยาให้กับมาตรา 39 รอบที่ 2 นะครับมาตรา 39 รอบที่ 2 ให้กับผู้ประกันตนในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับประกอบไปด้วยนะครับกรุงเทพมหานครนะครับนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการนะครับสมุทรสาครปัตตานียะลานราธิวาสสงขลาชลบุรีฉะเชิงเทราและพระนครศรีอยุธยานะครับมาตรา 39 รอบที่ 2 นะครับ 13 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับรอรับโอนเงินวันที่ 21 กันยายน 2564 นะครับ ในส่วนของวันที่ 22 ถึง 23 กันยายน 2564 นะครับมีการโอนเงินเยียวยามาตรา 40 นะครับรอบ 2 ให้กับผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานครนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครปัตตานียะลานราธิวาสสงขลาชลบุรีฉะเชิงเทราและพระนครศรีอยุธยานะครับมาตรา 40 รอบ 2 13 จังหวัดสีแดงเข้มพื้นที่ 13 จังหวัดแรกสีแดงเข้มนะครับมาตรา 40 รอรับวันที่ 22-23 กันยายนนะครับผม ในส่วนของวันที่ 27 กันยายน 2564 นะครับก็จะเริ่มโอนเงินเยียวยามาตรา 33 นะครับรอบที่ 2 ให้กับผู้ประกันตนนะครับใน 9 กลุ่มกิจการนะครับในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้มประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานครนะครับนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครปัตตานียะลานราธิวาสสงขลาชลบุรีฉะเชิงเทราและพระนครศรีอยุธยานะครับ และกลุ่มสุดท้ายนะครับผมวันที่ 28 กันยายน 2564 นะครับมีการโอนเงินเยียวยานะครับให้กับมาตรา 40 หรือผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับในพื้นที่ 3 จังหวัดนะครับก็คือชลบุรีฉะเชิงเทราและพระนครศรีอยุธยานะครับที่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 รายใหม่นะครับผมวันที่ 28 ก็คือผู้ประกันตนนะครับมาตรา 40 3 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มนะครับชลบุรีฉะเชิงเทราและพระนครศรีอยุธยานะครับรายใหม่นะครับที่ยังไม่ได้รับเลยที่สมัครในช่วงวันที่ 4 สิงหาคมจนถึง 24 สิงหาคมที่ผ่านมาจำนวนประมาณ 3.4 แสนคนนะครับกลุ่มนี้ได้สิทธิ์เงินเยียวยา 2 เดือนนะครับรวดเดียวเดือนละ 5,000 บาทรวมเป็น 10,000 บาทนะครับ ทีนี้เรามาดูสรุปสั้นๆเลยนะครับสำหรับการโอนเงินเยียวยาล่าสุดนะครับผมวันที่ 20 จนถึง 21 กันยายนนะครับ 64 นี้โอนให้กับรอบแรกมาตรา 40 นะครับ 16 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับผมวันที่ 21 กันยายน 64 นะครับ โอนให้กับมาตรา 39 รอบที่2นะครับใน 13 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับผมวันที่ 22 จนถึง 23 กันยายน 64 นี้นะครับโอนให้กับมาตรา 40 รอบที่ 2 ใน 13 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ
วันที่ 27 กันยายน
64 นี้นะครับโอนให้กับมาตรา 33 รอบที่ 2 ใน 13 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับและในวันที่ 28 กันยายน 64 นี้นะครับในส่วนของมาตรา 40 นะครับ 3 จังหวัดนะครับชลบุรีอยุธยาฉะเชิงเทราที่ยังไม่ได้รับเลยนะครับโอนรอบ 1 และรอบ 2 นะครับรวดเดียวนะครับ เท่ากับคุณจะได้รับ 10,000 บาทนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ